มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่น โปรโมชั่นพร้อมแพ็ค FC Mobile ต่างๆ ราคาถูก กดเติมเองแน่นอน สามารถใช้ ไอ ดี Pass ในการเติม คุณผู้ชมคนไหนที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างนะครับผม
กราบสวัสดีชาว FC Mobile กันทุกคนกันด้วยนะครับ ใน อี พี นี้ก็อยู่ในกิจกรรม TOTS หรือว่ากิจกรรม Team of the Year นั่นเองนะครับ เออ มันก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผู้ชม โอ้โห เป็นกิจใหญ่ของ FC Mobile เลยนะครับ เออ จะมีส่วนของ TOTY แล้วก็จะเป็นส่วนของ UTOTY U ที่ขึ้น เออ ด้านหน้าตัว T เนี่ยคืออะไร ก็คือเป็น Ultimate นั่นเองนะครับ มา เดี๋ยวผมก็จะมาพูดถึงกิจกรรมนี้ว่าเล่นยังไงแล้วสายฟรีได้ตัวไหนบ้าง ควรทำเงื่อนไขอะไรบ้าง เดี๋ยวขอเริ่มจาก TOTY เมนหลักก่อน เมนหลักเนี่ยก็จะเป็น เออ บัตรผ่านอันแรกเลยนะครับ ก็จะเป็น เออ Star Pass ส่วนของเควินเดอะบอย แต่เควินเดอะบอยเนี่ยเป็นร่างการ์ด ที วาย แบบนี้นะครับ เออ จะไม่เป็น Ultimate นะ เป็นร่าง TOTY แบบนี้เลยนะครับ มันต่างกันนะคุณผู้ชม เนี่ย อันนี้มันจะเป็นการ์ดเออ TOTY ร่างธรรมดาเลยนะครับ ถ้าร่าง Ultimate เนี่ยกรอบมันจะหนาๆ มันจะวิบวับวิบวับนะครับ เออ อันนั้นคือตัว Ultimate ตัวหลักตัวใหญ่สุดของมันก็ว่าได้นะครับ เออ อันนี้แค่เป็นตัวรองของตัวหลักของ The Boy นั่นเองนะครับ เออ Star Pass ก็เป็น Kevin The Boy นะครับ ประมาณนี้เลยเนาะ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นส่วนของตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นส่วนของ Gallery TOTY นะครับ ก็จะเป็นรูปหน้ารายชื่อนักเตะต่างๆนะครับ รายชื่อนักเตะ A นะครับ เออ ว่ามีใครบ้างที่เข้ามาล็อกนี้นะ ยังมีล็อกต่อไปนะคุณผู้ชม ก็คือถึงล็อก C นะครับ ต่อไปล็อกสุด ต่อมาก็จะเป็น UTOTY คือล็อกใหญ่เลยนะ เป็นตัวกรอบทองวิบวับไปมานั่นแหละ เออ คือตัว UTOTY นั่นเองนะครับ หรือว่าเรียกยาวๆว่า Ultimate TOTY นะครับ เนี่ย เมนหลักก็มีประมาณนี้เลยนะครับ เรามาดูเส้นทางผู้ที่ได้เออเสนอชื่อ A มันคืออะไร สังเกตตั๋ว TOTY นะครับ ก็คือมันจะมีขีดไอ้เหลืองๆเนี่ยตันสุดอยู่ที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยนี่คืออะไร หนึ่งร้อยก็คือเนี่ย สมมุติว่าเราต้องเก็บไอ้ ความคืบหน้าเป็นความคืบหน้า challenge ของ TOTY นะครับ เก็บเล่นให้ได้ถึง หนึ่งร้อย ความคืบหน้าแล้วมันก็จะมาปลดล็อกรับตั๋ว TOTY ไปฟรีเลยนะครับเออก็สามารถเล่นได้แล้วก็ยังสามารถที่จะ refresh ได้ฟรีอีก สาม ครั้งเท่านั้นครับอืมและในการเล่นเกม skill ต่างๆเนี่ยหรือว่าจะเป็นแมตช์เนี่ยจำกัดทุกๆ ยี่สิบ ครั้งนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยเนาะพอเราได้รับตั๋ว หนึ่งร้อย ตั๋วมาเสร็จเอามาทำอะไรก็สามารถนำมาเดินเส้นทางอีได้ก็คือใช้แต้มเดินไปเลยนะครับเนี่ยเดินไปแล้วก็รับนักเตะก็ต้องใช้นะ เพราะว่าถ้าไม่ใช้เราจะไม่ผ่านไปแบบว่าเส้นทางต่อไปนั่นเองนะครับ นี่เดินไปเดินไป เดินไปให้ครบนะครับ จนสิ้นสุดตรงที่เออเลือกรับหนึ่งคนครับ ก็คือสามารถเลือกหนึ่งรางวัลครับในสามรางวัลเนี้ยคุณผู้ชมจะเลือกเป็นลูก้าโมริหรือว่าเออคาริมเบนเซม่าหรือจะเป็น โอ วี อาร์ แปดเก้าถึงเก้าสองนะครับเออที่ไม่ใช่นอกเหนือจากเบนเซม่าหรือโมริสามารถที่จะเอาแต้มเนี่ยมาสุ่มได้นั่นเองครับแต่ผมแนะนำสำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่เข้ามาเล่นใหม่ๆจริงๆนะผมแนะนำเก็บแต้มไว้อย่าเพิ่งใช้ดีกว่า เพราะว่ามันยังเหลือกรุ๊ป B นะครับอีกเจ็ดวัน ก็คือนักเตะใหม่มันจะเข้ามานั่นแหละ แต่ผมไม่รู้ว่าจะมีตัวไหนบ้างนะครับ ก็ต้องรอลุ้นต่อไปแล้วก็เส้นทางสุดท้ายเนี่ยจะเป็นนักเตะเออเป็นกรุ๊ป C นั่นเองนะครับ ก็คือข้อเสนอ C นั่นแหละเออตาม stage group one นั่นเองนะครับเออผมก็แนะนำให้เก็บแต้มเอาไว้ก่อนนะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งใช้เดินนะเผื่อมีตัวดีๆเผื่อมีตัวที่เราอยากชอบนะเออเก็บเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเดินทีเดียว มันจะดีกว่านะ เพราะว่ากิจเนี้ยอยู่ยาวเลยนะครับอืมก็ main ตรง main ที่สองก็มีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเส้นทางผู้ที่ได้เสนอชื่อตรงส่วนของตรง A นะครับ ส่วน B C เนี่ยรอตามวันได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นมาวันที่นี้ปลดล็อกเมื่อไหร่ประมาณนี้เนาะส่วนต่อมาจะเป็นวิวัฒนาการไอคอนนะครับ ตรงวิวัฒนาการไอคอนเนี่ยถ้าเป็นหน้าต่างแรกเข้ามานะ มันจะมีคานาวานโด แล้วก็จะมีส่วนของแฟรงค์แลมพาร์ดอีกตัวหนึ่งเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นใครนะ เป็นเอ่อแจซินโยหรือการินชาผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะคุณผู้ชม เออริวันโดเออริวันโดจำได้ละเออมันจะมีสามคนด้วยกันจะมีคานาวาโลตัวแรกเลยจะเป็นแฟรงค์แลมพาร์ดตัวที่สองจะและตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นส่วนของเออริวันโดนะครับริวันโดนี้จะเป็นปีกนะเป็นตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู นั่นเองนะเออผมก็เลยเลือก คานาวาโร่นะครับ แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะ ว่าจะเลือกใครเราขาดตำแหน่งไหนอะไรก็เลือกไปเลยนะครับ อันนี้ไม่มีแบบว่าที่จะแนะนำหรืออะไร ผมขาดหลังผมก็เลือกคานาวาโร่ไปเลยนะครับเออไม่ว่ากันเนาะ พอเราเลือกเสร็จมันก็จะมี ตรงนี้นะครับ ตรงนี้สามารถปลดล็อกไงที่จะได้รับคานาวาโร่ คานาวาโร่เนี่ยจะมีสี่เลเวลด้วยกัน เลเวลแรกจะเป็นการ์ดไอคอนธรรมดาเลย เลเวลที่สองเนี่ยจะเป็นการ์ดไอคอนแบบมีรวงข้าวขึ้นมาหน่อย เลเวลต่อมาเนี่ยจะเป็นแบบว่า โปรไฟล์แบบมีรวงข้าวขึ้นมา แล้วก็ส่วนของ โอ วี อาร์ จะเพิ่ม และเลเวลสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัว เอ่อ Ultimate Icon เลยนะครับ เออ เนี่ยเป็นจะเป็นกรอบทองแบบนี้นะครับ เออ กรอบสวยมากเลยนะคุณผู้ชม กรอบ Ultimate เนี่ย วิธีได้รับคานาวาโร่รับยังไงนะครับ ก็สั่ง เราจะได้รับตั๋วฟรีตรงนี้นะครับ เออ มันจะ refresh ทุกๆต่อวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็คือเวลา แปดโมง เราสามารถมารับพลังงาน ที โอ ที วาย ได้นะ มารับได้ฟรี ไอพลังงานเนี้ยเรามาทำอะไร ก็เอามาเล่นแมตช์หรือจะเป็น วี เอส เอ Attack หรือจะเป็น Head to Head ก็ได้เหมือนกันนะ ทางที่ดีเนี่ยผมแนะนำให้เล่น Head to Head ดีกว่า เพราะว่าได้ถ้วยรางวัลเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ถ้วยรางวัลเนี่ยเอามาทำอะไรก็เอามาแลกเปลี่ยน ลุ้นนักเตะได้นะครับ เนี่ยดูเอาเลยนะครับ เช่นเราอยากลุ้น ตั้งแต่เวลา เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเจ็ด ก็ใช้อยู่ที่ เอ่อ ยี่สิบ แต้มจำกัดต่อ สาม ครั้งในการสุ่ม ส่วนของ โอ วี อาร์ แปดสิบเอ็ดถึงเก้าสิบเจ็ด ก็ใช้ สี่สิบ จำกัดต่อ สอง ครั้ง ส่วนของตรงนี้ โอ วี อาร์ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเจ็ด สองร้อย โทเค็นเลยนะครับ จำกัด หนึ่ง ครั้ง และส่วนของสุดท้าย โอ วี อาร์ แปดสิบแปดถึงเก้าสิบเจ็ด ก็ยังไม่บอกนะครับ จะปลดล็อกในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะครับ อีก สอง วันนะผู้ชม เออ ประมาณ ประมาณ สอง วันจะปลดล็อก อ่า แต้มก็เข้าใจกันเนาะว่าเอาไปใช้อะไรนะครับ แต่ทางที่ดีเก็บดองเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งรีบใช้นะ กิจนี้ยังอยู่ยาวๆนะ ผมแนะนำเล่น quest เล่นอะไรเก็บไปก่อน อย่าเพิ่งรีบไปเดินหรือว่ารีบไปเปิดนะ แล้วแต่คุณผู้ชมนะ ผมไม่บังคับนะ แต่ทางที่ดีเนี่ย ผมแนะนำให้เก็บเอาไว้ก่อนนะ เผื่อมีตัวดีๆที่เราอยากได้เนี่ย มันจะได้เป็นทางเลือกหลายทางเลือกและกันในการที่จะเรา เออเอาแต้มนั้นไปแลกเปลี่ยนกับ ทุ่มเทตัวที่เราอยากได้นั่นเองนะ ผมก็แนะนำคุณผู้ชมเนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของวิธีได้รับคันนาวาโรฟรีหรือว่าจะเป็นพวกแฟรงค์แลมพาร์ดลิวันโดที่คุณผู้ชมเลือกไปเนี่ยทำยังไงครับ ก็มาเล่น โหมดดวลต่อตัวนะครับ เล่นทุกวันทุกวันนะคุณผู้ชม ก็คือสามารถเก็บดองคูปองไว้ได้ หรือว่าจะเล่นทีเดียวก็ได้นะ ก็คือเล่นให้ชนะ ห้า ครั้งก็จะปลดล็อกรับคาวาโน ร่างตัวธรรมดา โอ วี อาร์ แปดสิบห้า ฟรี ต่อมาเล่นให้ชนะ สิบห้า ครั้ง เราก็จะได้รับคานาวาโร โอ วี อาร์ แปดสิบเจ็ด ต่อมาก็จะเล่น ยี่สิบห้า ครั้งได้ เก้าสิบ และสุดท้ายเนี่ยเล่น สี่สิบ ครั้งถึงจะได้ เออคานาวาโด แต่สำคัญอย่างหนึ่งนะ ตั้งแต่ โอ วี อาร์ แปดสิบเจ็ด ขึ้นไปเนี่ย มันจะให้ไปที่คำว่าไปที่แลกเปลี่ยนนั่นเองนะ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นนะ รอปลดล็อกมันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันนะครับ ไว้ในอีกคลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวทำให้แน่นอนนะครับ เออ เผื่อสำหรับมือใหม่คนที่รับชมเผื่องงนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่ ทำคลิปชอบพูดละเอียดนะ เพราะว่า ผมไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยงง หรือว่าผมไม่อยากแบบตัดคลิปแบบ กลัวทุกคนจะไม่เข้าใจนะครับ เลยจะอธิบายเท่าที่จะละเอียดอธิบาย ได้เท่าที่ทำได้นะครับ เออ ประมาณนี้เนาะ ผมก็พูดเริ่มลิ้นพันหมดแล้วเนี่ย พอดีว่ากลับมาจาก เรียนด้วยนะครับ เหนื่อยเลย ทำงานอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบอาจจะลิ้นพัน ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะ ที่พูดผิดพลาดบางคำนะ อ่า ประมาณนี้เนาะ ส่วนของหน้านี้ทุกคนก็เข้าใจกันนะ ต่อมาเนี่ยหน้าสุดท้ายก็จะเป็น ยู ที โอ ที วาย ก็เป็น Ultimate ที โอ ที วาย นั่นเองนะ โอ้โห ดูดิ เอ็มบัปเป้ เมสซี่ ฮาแลนด์ จูดเบลลิงแฮมนะ โรดี้ เควินเดอบอย โห แม่งแบบมีแต่ตัวน่าเล่นว่ะคุณผู้ชมเนี่ย เนี่ยเป็นตัว Ultimate ที โอ ที วาย อันนี้คือตัวท็อปสุดเลยนะครับของตัวนี้นะ เนี่ยพวกเนี้ยที่เกาะวิบวับสีทองหนาๆเนี่ยคือตัวที่เป็นตัว Ultimate ที โอ ที วาย นั่นเองครับเออ เป้าหมายตรงนี้ทำยังไงก็ทำตามเงื่อนไขเลยนะครับ ทำประตูหนึ่งร้อยลูกในโหมดอะไรก็ได้นะครับ เออ หรือจะเป็น แอสซิสต์ ห้าสิบ ลูกในโหมดอะไรก็ได้ ก็รับตามนี้เลยรับ เออ เหรียญ เอฟ ซี มีเพชร แล้วก็มีการ์ดนักเตะให้ลุ้นไปนะครับ เออ พอเราทำภารกิจอะไรครบเสร็จเราก็จะมา สุ่ม ลุ้นนักเตะตั้งแต่ วี อาร์ แปดสิบห้า ถึง เก้าสิบห้า ฟรีไปหนึ่งคนด้วยกันครับ ย้ำนะขายไม่ได้นะผู้ชม อืม ต่อมาเนี่ยมันจะปลดล็อกส่วนของหน้าตรงนี้นะครับ เป็น ยู ที ซี นะ เออ ปลดล็อก หนึ่ง กุมภาพันธ์นะครับ ต่อมาก็จะปลดล็อกอีก แปด กุมภาพันธ์ ก็ไล่เลี่ยงตามสเต็ปทาง อี เอ กำหนดให้มานะครับ และอีกอย่างหนึ่งข้อดีของสายฟรีนะ คือคุณผู้ชมเนี่ยจะได้รับรางวัล Ultimate ที โอ ที วาย ฟรีไป หนึ่งรางวัลจาก สาม ตัวเลือกก็คือมีอาริซอน เบเกอร์ มีฟิมปง แล้วก็มีนักเตะให้ลุ้นอีกนะ เป็นนักเตะ ที โอ ที วาย หนึ่งคนบรรจุในนี้นะ ไม่รู้ว่าจะเป็นใครนะ ลุ้นตั้งแต่ วี อาร์ เก้าสิบสอง ถึง เก้าสิบเจ็ด เออ ถ้าคุณผู้ชมแตกโบ๊ะดวงดีได้ไปถึงโด อาร์ ไนน์ หรือว่าได้ไปตัวที่แบบค่า วี อาร์ มันสูงกว่าพวกฟิมปง อาริซอน ก็ถือว่าดีนะครับ เออ ดีกว่าที่เราจะมาได้อาริซอน แล้วทางแต่มันก็มีเปอร์เซ็นต์แต่ละเปอร์เซ็นต์ละกันนะ ผมบอกไม่ถูกจริงๆนะ สุ่มมันก็มีโอกาสไม่ได้ก็มี หรือจะมีโอกาสได้ก็มี แล้วแต่ดวงของคุณผู้ชม เพราะว่าดวงของคุณผู้ชมเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ เออ ฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมขาดตำแหน่งไหนก็เลือกตำแหน่งนั้นเลย เช่น ผมอยากเปลี่ยนประตูใหม่เป็นอาริซอน ผมก็เลือกอาริซอนครับ ไม่ว่ากันเนาะ อู้แต่กรอบแม่งสวยจัดเลยนะ ถ้าเป็นผมผมเลือก ฟิล์มโปงดีกว่านะครับ เอ้ยหรือว่าประตูดีวะ เอออาริซอนผมขอเลือกอาริซอน เพราะว่า อยากได้ประตู อาริซอนอ่ะเพราะว่ามันมันเหนียวอ่ะ เอ ไอ ดีด้วยนะครับ อยากลองใช้ดูนะครับ แล้วก็บวกกับกรอบแม่งแม่งสวยจัดอะหน้าฟูแบบ หน้าฟูอันเดียว Ultimate ที โอ ที เอส มากเลยผู้ชมเป็นกรอบวิบวับสวยๆเนาะเดี๋ยวมาจัดแน่นอนนะผู้ชม ใครอยากให้ผมเติมนะครับผมตั้งงบไว้แล้วสัก สองถึงสามพัน ลองคอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจัดแน่นอนนะ เนี่ยจัดแพ็คที่ อี เอ เข้ามานะแต่ผมไม่อยากรีบเติมตอนนี้นะ แค่พูดเอาไว้ ใครอยากให้ผมทำก็คอมเมนต์เอาไว้เนี่ย เนี่ยไอแพ็คพวกเนี้ยมันน่าลุ้นนะ เออ ผมใครที่เคยใครที่เติมไปแล้วนะครับ ก็ลองคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าเกลือไหมครับสำหรับวันแรกนะที่ทาง อี เอ ได้เข้ามานะครับ เออ แชร์บอกต่อๆกันหน่อยนะไอคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะ มา พูดคุยนะครับ เอาแบบคร่าวๆไปก่อนนะครับสำหรับ เออวันแรกของ ที โอ ที วาย นะครับ หรือว่าเป็น Team of the Year ก็มีประมาณนี้เลย เดี๋ยววันต่อๆไปผมก็จะคอยทำให้มันต่อเป็นช่วงแล้วกัน เพราะว่ากิจ ที โอ ที วาย เนี่ยอยู่ยาวเลยนะคุณผู้ชม เออ ฉะนั้นแล้วก็ทำให้มันแบบต่อเนื่องกันแน่นอนนะครับ เออ ประมาณนี้เนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ ถ้าเป็นประโยชน์ยังไงไม่มากไม่น้อยสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ที่เข้ามารับชมก็ช่วยฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องผมเลยนะคุณผู้ชม ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดหรือไม่ถูกใจใครผมต้องกราบ ขออภัยกันทุกคนด้วยนะครับ เออ เพราะว่าผมพยายามจะ อธิบายแล้วก็พยายามจะทำคลิปให้มันออกมาดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วกันนะ เออ อย่าว่าผมเลยนะคุณผู้ชม อ่ะ คลิปหน้าเจอกันแน่นอนนะครับสำหรับกิจ Team of the Year หรือว่ากิจ ที โอ ที วาย นั่นเองนะครับ เออ ใครที่ เติมแล้วหรือว่าเกลือยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยคิดเห็นประสบการณ์ได้นะครับ เออ ฝากผมฝากช่องทางการติดตามส่วนตัวจะเป็น Instagram ไอ จี ผมลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะ ฝากไป ติดตามให้หน่อยนะผู้ชม เป็นช่องทางการส่วนตัวนะครับ เออ ฝากด้วยนะผู้ชมอ่ะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลย ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ